โอเคไหมโอเคหรือยัง <laughs> โอเคเนาะ ค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องหมวยโทรหายายเดี๋ยวยายลงไลฟ์ก่อนค่อยโทร อ่า ให้น้องหมวยโทรหายายอ่า เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนค่อยโทรอ่าอยากจะคุยด้วยมีธุระส่วนตัวคุยด้วยไม่ใช่อะไรหรอกโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวยายลงไลฟ์ค่อยโทรหายายเด้อ โอเค ประมาณนี้โอเคเราติดต่อกันได้แล้ว วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปวันเด็ก <laughs> ไม่มีใครพาไป อยู่โรงเรียนจัดไหมล่ะน้องหมวยอยู่โรงเรียนจัดไหมวันเด็ก อยู่โรงเรียนจัดไหมแสดงว่าโรงเรียนไม่ได้จัดหรือว่ายังไงหรือว่าหยุดไปเลยหรือว่าหรือว่าโรงเรียนไปทัศนศึกษา หรือยังไงเอ่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกคนที่มาส่งกันจัดที่อบตอ๋อจัดที่อบต ก็เลยไม่มีใครพาไป อืม ก็เลยไม่มีใครพาไป ไม่ไปก็อยู่บ้าน <laughs> แต่อบตเขาแจกขนมเนาะอบต มันไกลหรือเปล่าเหรอน้องหมวยอบตไกลไหม ไกลจากบ้านน้องหมวยไหมอบต ไกลจากบ้านน้องหมวยไหมอบตน่ะ อ่า ไม่มีใครพาไปสักปีอ๋อไกลอยู่เออไกลก็ไม่ไปก็ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้ามันไกล ก็อยู่บ้าน <laughs> ไม่ต้องไปก็ได้หรอกมันหนาวอืม แต่ถามว่ามันสนุกไหมก็สนุกเพราะว่า ถ้าวันเด็กเขาจะแจกขนมเนาะเราก็อยากได้ขนมเออ เราก็อยากได้ขนม ตั้งใจเรียนเด้อน้องน้องหมวยตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกเด้อ ตั้งใจเรียนเรียนหนังสือเก่งๆโตขึ้นมาจะได้สบายอืม ตั้งใจเรียนเรียนหนังสือเก่งๆอืม เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกเด้อ เราต้องเรียนหนังสือนะลูกเพราะว่า หนึ่งอันอันไหนก็สู้ความรู้ไม่ได้ตั้งใจเรียน เข้าใจอยู่ว่าในในสภาพครอบครัวเราก็ลำบากเนาะแต่ยายก็อยากให้น้องหมวยมีความมุ่มานะในการตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีอ่า การศึกษานี่จะทำให้เรา มีความเจริญเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าการศึกษา มันจะทำให้เราเติบเติบโตก้าวหน้าเหมือนยายเนี่ยยายก็มาจากตระกูลที่ไม่ได้ร่ำรวยนะน้องหมวย ยาย